เมื่อวันที่ 22 มีนาคมที่ผ่านมา นายวีระศักดิ์ โควสุรัตน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เป็นประธานและร่วมประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ถึงการกำหนดยุทธศาสตร์และแผนปฏิบัติราชการ 4 ปี ตั้งแต่ปี 2551 ถึง 2554 พร้อมกันนี้ยังได้หารือถึงการร่างแผนพัฒนาการท่องเที่ยวแห่งชาติ ตามพระราชบัญญัตินโยบายการท่องเที่ยวแห่งชาติ พุทธศักราช 2551 ซึ่งได้มีการปรับนโยบายหลายด้านด้วยกัน ทั้งนี้เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปตามวิสัยทัศน์ที่ทางกระทรวงกำหนดไว้
บางเรื่องต้องถอยออกไปให้เห็นอย่างที่โลกเขามีความคาดหวังว่าเขาอยากจะเห็นในเวทีสากลเขาเห็นประเทศไทยเป็นยังไงและเขาคิดว่าเขามีข้อเสนอแนะเขาอยากจะเห็นอะไร เพราะฉะนั้นการทำแผน และก็ยุทธศาสตร์พวกนี้เนี่ยก็ให้สนองให้ตอบต่อเรื่องของ การมองจากมุมมองข้างนอก เราไม่ได้ตอบด้วยการตอบ จากมุมมองภายใน